เขาเป็นพ่อหนูได้เลยนะคะ
ฮะ
เป็นพ่อสิดี <laughs> พอพวกเธอแต่งงานกันแล้วก็ได้มีลูกตัวอ้วนจ้ำม่ำเออ
อ้าว
แค่นี้ก็มั่นคงแล้ว
จบ
พอมั่นคงแล้วดีกว่าอะไรทั้งนั้น
พี่เจสวี
มาแล้วเหรอ
ฉันไม่รู้ว่าพี่อยู่ห้องน้ำ
ไม่เป็นไร ฉันเอง วันนี้เตียงข้างๆมีคุณปู่คนหนึ่งมาเนี่ย ตอนนี้เขาลงไปเดินเล่นใต้ตึก
น้ำร้อนค่ะ
ขอบใจนะ
ระวังร้อนนะ
เอาของมาเยอะแยะเลย
ความจริงก็ไม่มาก แค่เสื้อผ้าสองชุด ชุดหนึ่งใส่ตอนออกจากโรงพยาบาลส่วนอีกชุดเอามา คือ คือว่าที่ต้องการเอามาให้หมดแล้ว อืม
ฮะ อ่า อ่าขอบใจ อืม
อืม
อ่า
พี่เจสวี
ฮะ
พี่อย่าทำงานดึกเกินไป ตอนนี้พี่ยังเป็นคนป่วยอยู่
ได้ พี่รับปาก ก่อนสี่ทุ่มจะปิดเครื่องตรงเวลา
ยังเหลืออีกหนึ่งชั่วโมง
อ่าฮะ
สวัสดีค่ะ
เออสวัสดี
สวัสดี <laughs> อืม
เธอกินข้าวหรือยัง
ประมาณนั่งครับ
อืม ยังเลย เดี๋ยวฉันค่อยไป
เธอยังไม่ได้กินข้าว สองทุ่มกว่าแล้วนะ
ถนัดไหมครับ
ยังไม่หิวมากค่ะ
ไม่ต้องเก็บแล้ว ไปกินข้าวตอนนี้เลย
เดี๋ยวฉันค่อยไป
เดี๋ยวฉันสั่งอาหารมาให้นะ
วันนี้พอฉันเลิกเรียนก็ไปช่วยเก็บของให้พี่ ถึงตอนนี้ฉันยังไม่ได้นั่งเลย พี่ก็จะให้ฉันไปกินข้าวอีก สองวันมานี้ทำไมพี่ถึงเอาแต่ให้ฉันไปกินข้าวอยู่ได้
พ่อหนุ่ม
ฮะฮะ
นี่คือเมียเองเหรอ
เออ
คุณปู่มองจากตรงไหนล่ะครับว่าเป็นภรรยา
<laughs> สาวน้อยหน้าตาสะสวยมาก
อันนี้ครับ
<laughs> เออได้ได้
ขอบคุณค่ะ
เออ
คุณปู่ เธอเป็นน้องสาวผมครับ ไม่ใช่ภรรยาผม
อ๋อ ฉันรู้แล้วว่ามีภรรยาเธอสวยมาก
เออขอโทษนะครับเออหูพ่อผมแกหูตึงหนักมากครับ เออพ่อ
เออ
นี่เป็นน้องสาว ไม่ใช่ภรรยา น้องสาวแต่งงานไม่ได้ครับ
ฮะ พวกเธอยังไม่แต่งงานเหรอ
ฮะ ไปกันใหญ่แล้ว
อ๋อเออพ่อพ่อหนุ่มคือเออฉันดูเธออายุก็ไม่น้อยแล้วทำไมยังไม่แต่งงานอีก เธออย่าให้แม่หนูต้องรอเก้อนะ
คุณปู่
ไม่ใช่
อย่าแซวผมหนักเลยครับ ท้องผมก็ยังมีแผลอยู่นะ แซวเรื่องอายุด้วย
พ่อหนุ่ม ฉันไม่ได้ล้อเธอเล่นนะ เธอต้องรีบได้แล้ว ภรรยาหน้าตาสวยแบบนี้ แถมดูแลเก่งอีก ดูสิ หิ้วกระเป๋าใบเล็กใบใหญ่มา เธอต้องหวงแหนนะ ไม่งั้นอนาคต เธอเสียใจก็สายไปแล้ว
ครับ
เออคือ
ผมเข้าใจแล้วครับ นี่ คุณปู่เข้าหูไม่ได้ยินน่ะเธออย่าถือสานะ คิดซะว่าท่านล้อเล่น
ล้อเล่น เรื่องแบบนี้ก็มาล้อเล่นได้เหรอ คุณปู่คะ
อืม
เขาไม่ใช่แฟนหนูค่ะ เขาอายุมากแล้ว เป็นแฟนหนูไม่ได้ เขาเป็นพ่อหนูได้เลยนะคะ
ฮะ
เป็นพ่อสิดี <laughs> พอพวกเธอแต่งงานกันแล้วก็ได้มีลูกตัวอ้วนจ้ำม่ำเออ
อ้าว
แค่นี้ก็มั่นคงแล้ว
จบ
พอมั่นคงแล้วดีกว่าอะไรทั้งนั้น
<laughs> น่าจะไม่เข้าใจแหละ
<laughs>
อืม